ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงกับผ้าปีผ้าน้องเฮา มาหัวมาสวนมาทงมาทามาไห้มาหน้าคือเก่าล่ะครับ ผ้าพี่ผ้าน้องเฮามาเมืองบรรยากาศเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงครับมาหัวมาสวน มาทงมาทาคือเก่าครับพี่น้อง โอ้เลี้ยวไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง ต้นยางพารา ป่าไผ่เนี่ยน้อยอยู่ปลายสวนครับ เลี้ยวไปรอบๆก็จะเห็น ต้นหมูกต้นไม้ ที่บางนี้ก็ว่างอยู่ครับพี่น้องเนี่ยวิถีชีวิตพอเพียงว่าท่านได้ลงอย่างอยู่เนี่ย ล่อไว้ว่าฝนฟ้าเขามา อีกจักหน่อยก็สิหาเดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ลงยังอยู่ก็เป็นที่ว่างอยู่ครับ หาแนวมาลงแล้วพี่น้อง คิดไว้ ว่างไว้ก็คงสิ หาเป็นไม้ยืนต้นเนาะพี่น้องมาลงเนี่ยไม้ประดูไม้ย่าง หรือว่าก็จะเป็นไม้แดงไม้เต็งไม้ลั่งเฮาล่ะครับที่หากามันมาได้ก็เดี๋ยวมาลง แต่ก่อนนี่เป็น ปลูกหลายๆอย่างไว้ครับ ปลูกกล้วยแน่ปลูก สารพัดแนวกินแต่ว่าก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้อง คือยังลงกล้วยไว้นี่แหละครับ บ่ค่อยงาม วิถีชีวิตพอเพียงกับปลูกไว้พ่อได้อยู่ได้กินนี่แหละครับเป็นป่ากล้วยน้อยๆอยู่ข้างอยู่ในสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินพ่อได้มี ต้นกล้วยเอาไว้ถ้าใส่ใบเอาไว้ถ้า กินหน่วยย่ามเขาเป็นหน่วยเนาะ ก็ปลูกไว้บ่หลายดอกครับพี่น้อง ปลูกไว้พ่อ ได้ใส่ได้กิน เป็นกล้วย น้ำว้าธรรมดานี่แหละครับ ปลูกไว้ได้อยู่ถ้ากินเนาะพี่น้องเนี่ย ข้างๆ ไปทั้งพุ่นก็จะเป็น ต้นบักนาวครับปลูกใส่ท่อไว้อยู่ฝั่งสระทั้งพีแล้วครับพี่น้องเนี่ย วิถีชีวิตพอเพียงก็เห็นที่ว่างแน่ก็ปลูกอย่างเดียวละครับ มันปลูกง่ายก็ตัวใดปลูกง่ายได้ผลผลิตได้อยู่ได้กินก็จังบักนาวอย่างนี้มันปลูกง่ายเนาะพี่น้องวิถีชีวิตพอเพียงก็ ปลูกไว้พอสมควรอยู่ก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งของวิถีชีวิตพอเพียงละครับ จังต้นกล้วยเขาจังเสครับ ก็ปลูกไว้ครับเดี๋ยวเขาจะแตกนอกขึ้นมาจังเสก็อีกจักน้อยก็สิได้ขยับขยายออกไปอีกจักน้อยแล้วก็เป็นกล้วยกล้วยน้ำว้าเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้อยู่ครับเป็นป่ากล้วยน้อยๆอยู่ข้างหัวข้างสวนเขานี่แหละ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับ ป่ากล้วยน้อยๆปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ ถือว่า สิบ่ได้ซื้อได้หาครับเป็นหน่วยเป็นผลมากก็ได้อยู่ได้กิน บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายครับพี่น้องเนี่ย เป็นกล้วย พื้นบ้านเฮากล้วยน้ำว้า ภาษาทางกาฬสินธุ์ทางอีสานเขาเอิ้นกล้วยอีอ่องเนาะพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้ครับ ไว้แต่อยู่แต่กิน ปลูกไว้ข้างๆกับ ต้นมะนาวเฮานี่แหละครับพี่น้อง เป็นผลผลิตทางด้านการเกษตรที่เฮาปลูกไว้เอาไว้แต่อยู่แต่กินครับต้นมะนาวก็โอ้ได้การอยู่ครับพี่น้อง เหลียวมองไปก็ ถือว่า ได้ผลดีอยู่ กำลังออกหน่วยคักแล้วครับมะนาวก็ได้ ปลูกไว้ครับพี่น้องไม่ต้องได้ซื้อได้หาครับหน่วยน้อยกำลังจับเต็มเลยพี่น้องอะ ส่วนทางพี่ครับ อันนี้ก็ ต้นบักนาวที่ปลูกเสทอเนาะพี่น้องนี่ เป็นหน่วยกำลังจับหน่วยครับ กำลังจับหน่วย พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง อยู่ข้างๆกับ ป่ากล้วยน้อยๆเฮานี่แหละครับพี่น้องเอาบรรยากาศแบบ ลูกทุ่งบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ต้นโมกต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้อยู่ไว้กินบ่ต้องซื้อต้องหาแล้วครับ ถัดลงไปพุ่นก็เป็น สาปลาแล้วครับพี่น้อง เลี้ยงปลาไว้บางส่วนครับ โอ้บอดดีอยู่ครับพี่น้อง ให้อาหารเขาเรียบร้อย น้ำก็ มีพอได้ปลาได้อาศัย ที่ปล่อยไว้เติบหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องเนี่ยบ่อนเติบหนึ่งอยู่ พอเลี้ยงไว้โดนเติบแล้วครับ อ่ะเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาสวนมาทงมาทามาให้มาหน้าให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองนำกันครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปเทสให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ